ฐานสองด้วยครับ
ฐานที่หนึ่ง number ห้าหนึ่งครับอาจารย์
เป็นบั้งไฟของคุณเตือนใจบาสี
ฐานที่สอง ย้ายจากฐานที่หนึ่งนะครับ number เจ็ดหนึ่งครับ
คุณผู้วิเรชัยสิบอย เทเวลาเบอร์หาหนึ่งของคุณเตือนใจบาสี เป็นบั้งไฟแสนเด้อนายเทเวลา ผมสุภาพสิบอยบ้างไหน
บังฐานจุดที่สองเป็นของทางด้านหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ของคุณครูวุฒิพรชัยมโนไมยนะครับ คุณครูสายท่าน
โอ้ยสอบมือใหม่กับโมกล้าบัน วันนั้นว่าขี่คุยเป็นลูกศิษย์อาจารย์จำได้
ขอข้อมูลเลยครับขอข้อมูลเลย ฐานสามฐานสี่ฐานห้าขอข้อมูลมาเลย
ผม ส่งไปแล้วนะครับอาจารย์ครับ หนึ่งกับสองผมส่งไปแล้วครับ
สามสี่ห้าครับ
สามสี่ห้า ยัง เออยังยัง
คณะกรรมการ
ฐานสามหมายเลขสามเจ็ดครับ
ผมฐานหนึ่งคุณครูสุภัฒน์ฐาน
สองครับ
ฐานสองคุณครูธนง ฐานสาม แต่สามคุณครูหนึ่งหนึ่งไฟขึ้นเลย เอาเด้อ มวลย่ำคำ ได้ข่าวว่าท่านนายกสิเลี้ยงเขาแรงแม่นบ่ครับผม ผมออกเองครับผมออกไป
ท่านผู้กองเช็คใหม่ที่สามฐานสามเบอร์อะไรครับ
เออพี่น้องครับ ขอถามว่าขณะนี้ บอกเข้าใครก่อนอยู่บ่
ฐานสามเบอร์ไหนเช็ค
โอเคกระเสียบอกหยอกผมวนกันได้เนาะ ยูทูบเบอร์ทุกคนเด้อวายวายวายหาที่หนึ่งพอมาเด้อ หาสองขอขอทางหน่อย เนี่ยไปของเขาก็เห็น ถ้าจะหยอกกันนายก
ฐานสามเบอร์ number สามเจ็ดครับอาจารย์
ครับผม
ฐานที่หนึ่งเป็นบั้งไฟของคุณเตือนใจภาบาสี เบอร์ห้าหนึ่งนะครับของค่ายเทพเวลา ผมอ่านแต่ก่อนนี่ผมอยากผมลงไปเพิ่น บาสีนี่เป็นนามสกุลคล้ายๆกับคุณอรุณชัยนะครับ ฐานที่สองให้เลยหรือว่าหรือว่าลงได้หรือยังไง ครับผมฝากลูก ไอ้พ่อใหญ่หน่อยขอลูกก้อนสาวท่าน
ขออนุญาตเด้อเจ้านายฐานที่สองลงมาค่ายเดียวกันนั่นละหลีกทางให้กันก่อน
เย็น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  เย็นเย็นใจเย็นโอเค
นะ
อย่าบอกหลายๆเลยอย่าบอกมันจะม้วนตก เบอร์ห้าหนึ่งสามสองหนึ่งไป ขอไปฐานสามเป็นหลานเด้อ ไปใหญ่ขอไปหลายๆ เบิ่งแต่บอกไปฐานที่หนึ่งกันแล้ว มันบังกันบังมันบังอันบังเจ้าเด้อหลาเด้อพอใหญ่บ่เห็นตอนดึงเสียกโอ้ขอไปหลายๆเด้อ ขอไปขอไป
แจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่สองหมายเลขสิบหก ของคุณนิรมนหาย ฐานจุดที่สามหมายเลขห้า ของท่านนายก อบจยโสธรจากค่ายพิกุลทองสามร้อยหกสิบห้าคะแนน ฐานจุดที่ ฐานจุดที่ห้า หมายเลขสิบแปดของคุณวลิศลาครับจากค่ายเทพนมครับสามร้อยยี่สิบคะแนน ขอบคุณครับ
ครับรอแป๊บนึงนะครับฐานจุดที่สองนะครับเดี๋ยวรอที่ฐานจุดที่สามดึงไฟขึ้นแป๊บหนึ่งครับ บอกคนเคยจัดรายการวิทยุเนาะ โอเค
ล็อกล็อกข้อของไฟไว้แล้วก็ลงมาแล้วก็มาหันหางไว้จะขึ้นเป็นแดงไหมเด้อเจ้านายเด้อ ตะเวนมันก็คอยคำ
ครับ
ลงมานะครับ
ฐานสามเชิญครับลงลงลงก่อนเลยครับ
ทางศูนย์จับเวลา อ่ะเบิ่งได้อีกสิบห้านาทีนะครับ ดูได้อีกสิบห้านาที
เพราะว่ามันจะมืด
เพราะว่ามันจะไม่เห็นหงนะครับ
โอเคครับ พร้อมนะครับฐานจุดที่สองนะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สอง หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดของคุณครูสายทานมงคลลาภคุณครูวุฒิพรชัยมโนมัย เปล่าแท้ เปล่าแท้หัวหน้า โอแม่นครับ เราอ่านไปเนี่ยเขากับฟังน้ำเดือดเด้อ เห็นเห็นเห็น
ความพร้อมอยู่ที่จุดที่ห้าครับ
ขออนุญาตครับ ท่านอาจารย์ฐานที่ห้า number ห้าสี่หนึ่งครับ
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งครับ
จะเอาไปเรื่องฐานจะเอาไป
ห้าสี่หนึ่งเป็นของครอบครัวสิริธรรมรักษ์ของทางด้านสิงห์โบนะครับ
ฐานฐานที่สี่เด้อ ขยับให้ฐานที่หาจะเข้าได้ครับ จะได้เรากระชับเวลาได้บัดนี้
ฐานสี่ขอก่อนฐานสี่ขอก่อนครับผมฐานสี่เอาลุกแน่ลุกแน่ละ